สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมารีวิวบอนตัวนี้นะคะ ชื่อว่าฮกหลงนะคะ เจ้าบอนฮกหลงนะคะ นี่ให้ดูการกัดสีของนางนะคะ อันนี้คือนางกัดสีสวยแล้วนะคะ ให้ดูสวยมากนะคะ ค่ะ กัดสีแล้ว ดูใบให้ดูใบนะคะ ค่ะ สำหรับอันนี้ก็คือยังกัดสีไม่เต็มที่นะคะ เป็นต้นลูกนะคะ ค่ะ แล้วก็ทีนี้ ก็จะมาให้ดูนะคะ เอ่อ แยกหัวนะคะ จากกระถางนี้เอามาผ่าหัวนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือผ่าหัวเรียบร้อย แล้วก็งอกเรียบร้อย ตอนนี้อยู่ในช่วงอนุบาลนะคะ ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือฮกหลงนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังอนุบาลแล้วก็ รอให้กัดสีนะคะ ค่ะ บางคนถ้าดูตอนนี้อาจจะคิดว่า ไม่ใช่ฮกหลงนะคะ อันนี้คือต้นลูกนะคะ ก็คือฮกหลงที่เกิดจากการผ่าหัว ผ่าหัวก็คือต้นแม่ก็คือ ต้นที่โชว์เมื่อกี้นี้นะคะ ค่ะ อันนี้คืออนุบาลไว้ เพื่อเตรียม ให้นางต้นสวยๆนะคะ แล้วเราก็จะจำหน่ายนะคะ ค่ะ ตอนนี้ยังไม่กัดสีก็อยู่ในช่วงอนุบาลอยู่นะคะ อันนี้น่าจะได้ เอาออกจากกระถางที่เราผ่าหัวประมาณ เดือนหนึ่งแล้วนะคะ เดือนกว่าๆจำได้ไม่แน่ชัดนะคะ เดี๋ยวถ้าช่วงที่นางกัดสีแล้วจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆสักต้นหนึ่งนะคะ ต้นไหนดีเดี๋ยวเลือกต้นสวยๆกระถางนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้คือบอนผ่าหัวนะคะ แล้วก็ที่เห็นเป็นด่างๆคือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฝนตก บ่อยนางโดนฝนนะคะ ก็เลยจะเป็นด่างๆ ทีนี้เราก็จะมาบำรุงแล้วก็ เร่งการ กัดสีนะคะ เป็นไงคะ อันนี้คือบอนฮกหลงประมาณสอง สองหัวนะคะที่ผ่า ถ้าเราผ่าหัว ผ่าเล็กเกินไปต้นมันก็จะเล็กมากนะคะ ซึ่ง เผื่อจะโตก็ยาก เผื่อจะโตก็ยากเหมือนกันนะคะ ค่ะ ฉะนั้น สำหรับอันและอันผ่า ไม่เล็กมากนะคะ เพื่อให้เขาได้เติบโตเร็วนะคะ ดูใกล้ๆค่ะ คือรุ่นนี้ก็คือเตรียมบำรุงแล้วก็เตรียม เร่ง ให้เกิดการกัดสีนะคะ เพื่อที่เราจะจำหน่ายนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกประเภทหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการแยกหน่อนะคะค่ะ ซึ่งรุ่นนี้ ทยอยขายไปแล้วบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เหลืออยู่สามกระถางนะคะ นี่คือ แยกหน่อนะคะ กระถางนี้ เขาก็จะกัดสีเร็วแล้วก็ โตเร็วนะคะ อันนี้คือบอนแยกหน่อนะคะ อีกกระถางหนึ่งนะคะ อันไหนที่กัดสีสวยแล้วเราก็ทยอยขายนะคะ อย่างสังเกตต้นนี้คือเขาเริ่มกัดสีแล้วนะคะค่ะใบออกมา ต่อไป ใบใหม่ก็น่าจะเป็นกัดสีมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือบอนฮกหลงนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ รุ่นนี้ที่ยังไม่ได้จำหน่ายก็คือสามกระถางนี้นะคะ นอกนั้นจำหน่ายหมดแล้วนะคะ ค่ะ ก็คือที่แยกก็คือแยก จากต้นนี้นะคะ ต้นแม่ค่ะ นี่ต้นแม่ แล้วต้นนี้ก็ แยกมาจากกระถางใหญ่อีกกระถางหนึ่งนะคะ ค่ะ จะเห็นว่า เขาเริ่มแตกหน่อแล้วเห็นไหมคะมีมีการแทงหน่อขึ้นมา ซึ่งถ้า เยอะกว่านี้ ก็จะแยก แยกหน่อนะคะ ค่ะเอามาแยกหน่อ ก็จะได้ แบบนี้นะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้ว เป็น บอนที่กอเดียวกันนะคะ แต่ ถ้าถ้าไม่ทราบถ้าไปซื้อจากที่อื่นมา หรือ ซื้อมาหลายที่ก็อาจจะคิดว่าไม่ใช่บอน กอเดียวกัน แต่ที่จริงแล้วเป็นบอนที่ แยกหน่อมาจากต้นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูการกัดสีของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวยไม่แพ้บอนชนิดอื่นนะ ค่ะ อันนี้คือฮกหลงนะคะ ค่ะ กระถางแม่อีกกระถางหนึ่ง ตั้งอยู่ไกลมากไม่ได้ยกมาให้ดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะค่ะ อ่าอันนี้คือ ไม้แยกหน่อบอนแยกหน่อนะคะ สำหรับ อันนี้ คือเราอยากได้จำนวนมากเราก็เลยเอามาผ่าหัวนะคะ ค่ะสำหรับการรีวิวบอนฮกหลงชุดนี้ก็จบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ